สร้างเงินล้านบนออนไลน์ต้องทำยังไง ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เข้ามาทำออนไลน์ แล้วอยากจะสร้างเงินล้านจากมันได้ ครูไก่โต้งมีวิธีมาแนะนำถ้าคุณเอาไปลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างเงินล้านจากออนไลน์ได้ 1. ให้คุณทำคลิปวิดีโอลงไปในช่องของคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้ คลิปวิดีโอที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือ mindset ดีๆ หรือคลิปวิดีโอที่สร้างความสนุกความบันเทิงให้กับผู้คนลงไปในช่องของคุณทุกวันทุกวัน เมื่อคลิปวิดีโอของคุณมันผ่านเกณฑ์ที่แต่ละแพลตฟอร์มเขากำหนดให้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างเงินและเปิดรับรายได้ได้ 2. ทำนายหน้า วันนี้คุณสามารถสร้างเงินจากการทำนายหน้า หรือการทำ Affiliate ทำการตลาดให้กับเจ้าของแบรนด์ได้ โดยที่คุณออกมาทำคลิปให้ลูกค้ากับสินค้ามาเจอกันวันละ1คลิปลงไปทุกวันทุกวัน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างรายได้จากมันได้ 3. ทำอีบุ๊กขาย ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้เฉพาะทาง ให้คุณเอาความรู้นั้นออกมาทำอีบุ๊กขาย มันจะสร้างเงินให้กับคุณ ถ้าคุณทำทุกเดือน เดือนละเล่ม เดือนละเล่ม มันจะเป็นสิ่งที่สร้างเงินให้คุณทุกเดือนทุกเดือน เช่น คุณมีความรู้ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ คุณมีความรู้ในเรื่องของการทำอาหาร คุณก็ออกมาทำอีบุ๊กสอนวิธีการปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ หรือทำอีบุ๊กสอนวิธีการทำอาหารให้กับคนที่ต้องการอยากจะทำอาหาร แล้วคุณจะสร้างเงินจากอีบุ๊กของคุณได้ 4. ทำหนังสือเสียงหรือ Audio Book ยุคนี้คนไม่ชอบอ่านหนังสือ แค่คุณเอาหนังสือที่คุณคิดว่าดีและหนังสือที่คนอยากอ่าน คนอยากรู้มาอ่านแล้วบันทึกเสียงเป็น Audio หรือเป็นหนังสือเสียง แล้วโพสต์ขายตามช่องทางของคุณหรือตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เปิดให้คุณโพสต์ขายได้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างเงินจากมันได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้มากกว่าคนอื่น แต่คุณรู้ว่าคนอยากรู้เรื่องอะไร คนชอบอ่านหนังสือแบบไหน คุณเอามาทำมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้จากออนไลน์ 5. ขายคอร์สออนไลน์ วันนี้คุณออกมาสอนออกมาให้ความรู้ ออกมาสอนวิธีแก้ปัญหาให้กับผู้คน วิธีการสร้างเงินให้กับผู้คน วิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นให้กับผู้คน เมื่อมีคนสนใจอยากได้ คุณก็เปิดคอร์สออนไลน์ จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่สามารถสร้างเงินจากความรู้ที่คุณมีได้ และสามารถสร้างเงินให้กับคุณได้ตลอดชีวิต วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะสร้างเงินล้านจากออนไลน์ คุณต้องมีช่องทางการไหลของเงินหลาย ๆ ช่องทาง และวันนี้ถ้าคุณเอา 5 สิ่งที่ครูให้วันนี้ไปลงมือทำมันจะทำให้คุณมีช่องทางของการไหลของเงิน ได้มากกว่า1ช่องทาง จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินล้านจากออนไลน์ได้ ชอบความรู้ดีๆ แบบนี้กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเราทุกคน